สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ในรถไฟเส้นทางรถไฟลาวจีนนะคะ กำลังจะนั่งจาก Kunming ไปที่สถานีหยวนเจียงค่ะ วันนี้นะคะก็ไปทำงานเนาะ แต่ก็คือถือโอกาสในการถ่ายคลิปรถไฟอีกรอบนึงค่ะ ตั้งแต่ขั้นตอนการแลกตั๋วจนกระทั่งเข้ามาอยู่ในรถไฟได้ยังไง แล้วก็วันนี้นะคะที่แป้นตกรถค่ะ ตกรถไฟหนึ่งรอบ ตอนนี้ก็คืออันนี้ก็คือแลกตั๋วแล้วก็เข้ามาเป็นรอบที่สองแล้วค่ะ เจอกันนะคะเพื่อนๆ
โอเคเพื่อนๆคะเราได้เจอกับ จี้ลี่เหรินนะคะ หรือว่า ยักษ์สีเขียวนะคะ อีกรอบนึงค่ะ เหมือนเป็นเพื่อนของเราแล้วเนาะ คราวนี้นะคะก็เป็นครั้งที่3แล้วค่ะ ที่แป้นได้มีโอกาสมานั่งรถไฟเส้นทางรถไฟจีนลาวนะคะ อันนี้นะคะลี่จี้เหรินค่ะ โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปรอบนรถไฟเลยดีกว่าค่ะนะคะ นี่นะคะ รถไฟค่ะ ของแป้นจะอยู่ โบกี้ที่5ค่ะ เดี๋ยวเราไปตามหาโบกี้ที่5กันนะคะ แต่จริงๆไม่ว่าเราจะอยู่ที่โบกี้ไหนนะคะ เราก็ขึ้นไปได้หมดอะค่ะ แล้วก็เดินทะลุกันได้หมดนะคะ ทุกโบกี้ค่ะ สาเหตุที่แป้นตกรถไฟคราวนี้นะคะแป้นทราบแล้วค่ะว่าทำไมถึงตกรถไฟ เพราะว่าที่ป้ายอ่ะเขาเขียนว่า จากสถานี Kunming ไป 12 ปันนาค่ะ แป้นก็เลยตกรถเพราะว่าเราอ่ะจะไปสถานีหยวนเจียง ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ เราจะต้องรู้ว่าสถานีปลายทางคือที่ไหน จริงๆแล้วขบวนนี้สถานีปลายทางก็คือไปที่ 12 ปันนาใช่ไหมคะ แต่ว่าเราไประหว่างทาง เดี๋ยวรีบขึ้นรถกันก่อนดีกว่าค่ะ เนาะ โอเค ตอนนี้เข้ามาอยู่ในรถแล้วนะคะ เข้ามาอยู่ในรถแล้วค่ะ เดี๋ยว หาที่นั่งของตัวเองค่ะ เนาะ โอ้ย แบบกลัวค่ะ กลัวตกรถไฟอีกรอบนึงนะคะ เดี๋ยวขอดูตั๋วนิดนึงว่าเป็นได้ที่นั่งที่เท่าไหร่ โบกี้ที่5แล้วก็ 14B ค่ะ เลขที่นั่งคือ 14B นะคะ เดี๋ยวจะ เวลาดูเลขที่นั่งนะคะ